สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมิวก็จะพาเพื่อนๆนะคะไป อ่าร้านไทยใน Turku เนาะวันนี้เป็นวันหยุดของเรานะคะ เรานะคะได้อัดวิดีโอวิดีโอไปแล้วนะคะ แต่เราไม่รู้นะคะว่าทำไมมันไม่มีเสียงนะคะ เราก็เลยต้องมาอัดเสียงตามหลังแบบนี้นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ วันหยุดเนาะว่าจะทำคลิปตั้งหลายวันแล้วนะคะ ยังไม่ได้ทำคลิปเลย วันนี้มีอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ จะไปข้างนอกนะคะ ก็เลยเออทำคลิปวิดีโอดีกว่า เราไม่ได้ลงหลายวันแล้ว ที่จริงอะหมิวนะคะ หยุดตั้งแต่วันอ่าพฤหัสวันศุกร์แล้วเนาะสามวันนะคะ ก็เลยเออวันนี้ทำคลิปดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนๆคิดถึงนะคะ ไม่ได้ลงหลายวันเนาะอันนี้นะคะเป็นจานนะคะที่คล้ายๆไม้ไผ่นะคะหมิวเอามาขายที่ฟินแลนด์นะคะ ก็คืออันละสามยูโรเนาะเอามาประมาณสิบอันเราใช้ตัวเองนะคะ ประมาณสองอันเนาะแล้วเหลือแปดอันนะคะหมิวก็เลยอ่าโพสต์ขายนะคะ ตอนนี้มีคนเอาหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมาอีกรอบหน้านะคะ เอามาสามแบบนะคะ จะมีวงกลมสี่เหลี่ยมแล้วก็สามเหลี่ยมนะคะ รอบหน้าเนาะเอามาอย่างละยี่สิบอันนะคะ เดี๋ยวก็จะโพสต์ขายเรื่อยๆเนาะ ก็ไปได้ไอเดียมาจากที่เราไปกินส้มตำที่ไทยนะคะ อ่า เราชอบแล้วเฮ้ยมันสวยดีมันเก๋ดีนะคะ เราก็เลยเออเอามาลองโพสต์ขายก็คือเอาไป search หาในในเน็ตนะคะ ว่าเออแบบนี้ซื้อที่ไหนนะคะมิวนะคะไปไปถามร้านส้มตำนะคะ ที่เราชอบไปกินในพัทยาใต้นะคะ บอกว่าอันจานแบบนี้เนี่ยซื้อที่ไหนเขาก็เลยบอกว่าไปซื้อที่อ่าโกดังนะขายของที่พัทยาแถวแถวเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดนะพอเราไปหา ก็ไม่มีนะคะ ไปถามร้านเขานะคะ ก็ไม่มีนะคะ ก็เลยต้อง search หาใน Facebook แล้วก็ตาม Lazada อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเรานะคะก็ได้ซื้อสายไหมนะคะ โรตีสายไหมเนาะมาขายด้วยนะคะ เซตละ สิบห้า ยูโรนะคะ ก็จะมีเซต อ่าธรรมดาแล้วก็จะมีรสทุเรียนด้วยนะคะเพื่อนๆนี่เอามาขายตอนนี้ก็หมดแล้วนะคะ ก็จะจะส่งวันจันทร์เนาะวันนี้ก็จะไปส่งที่ Turku ด้วยนะคะ ก็คือทางผ่านพอดีเนาะที่เราจะไปร้านไทยนะคะ ก็เลยจะไว้เอาไปให้ลูกค้าด้วยนะคะ วันนี้นะคะหมิวจะใช้เงินนะคะอ่าเงินสดเนาะในการใช้จ่ายนะคะ อ่าซื้อของเนาะเพราะว่าเงินที่เราเอาไปแลกที่ไทยนะไม่สามารถแลกได้ เพราะว่ามันเป็น ชำรุดอย่างเช่นเห็นไหมมันขาดนะคะ ตรงนี้มันก็ไม่สามารถแลกได้นะคะก็คือหลายใบมากๆเลยนะคะ ตอนที่เรากลับไทยเมื่อกี้เอาไปแลกทางธนาคารนะคะ ไม่ไม่แลกให้นะคะ ก็เลยต้องเอากลับมาใช้ที่ฟินแลนด์นะคะ อันแบบขาดแบบนี้เนาะก็ถ้าใครเพื่อนๆคนไหนนะคะกำลังแลกตังค์นะคะก็เอาที่แบบ อันสวยๆนะคะ ใบที่ไม่ชำรุดนะคะ ขาดนิดหน่อยเขาก็ไม่เอานะคะเขาเอาคืนมาเขาเช็คแบบละเอียดมากๆเลยมิวก็เลยต้องเอากลับมาอ่ามาใช้ที่ฟินแลนด์ซื้อของตามห้างทั่วไปนะสรรพสินค้าต่างๆ ซื้อกับข้าวอะไรเงี้ยเนาะ ตอนนี้นะคะก็ออกมาข้างนอกแล้วนะคะ ย้อมผมดำไปทำให้หน้าแบบสว่างสวยมากๆเลยนะคะ <laughs> เพราะว่า แล้วก็ใช้กล้องอ่าอ่าเขาเรียกอะไรนะกล้องอ่า Beauty Plus ด้วยนะคะมันก็เลยทำให้สวยหน้าสวยนะคะถ้าใครเพื่อนๆอยากถ่ายวิดีโอหน้าสวยอะไรอย่างงี้ก็ดาวน์โหลดมาเลยนะคะ Beauty Plus นะคะแนะนำนะคะตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นรถแล้วเนาะหมิวนะคะได้ทำบัตร เอ ที เอ็ม หายอีกแล้วนะคะถ้าทำใหม่ก็ต้องจ่ายประมาณสิบยูโรซึ่งเราไม่รู้นะคะว่าเอาไว้ที่ไหนหมิวไม่รู้นะคะว่าลืมไว้ในถุงกางเกงหรือว่าอะไรเงี้ยไม่รู้นะหาแล้วหลายรอบมากก็เลย หาไม่มีนะคะก็เลยต้องทำใหม่นะคะแต่ดูเงินในบัญชีนะคะก็ยัง ยังไม่ออกไปเนาะแต่อันนี้หายหลายรอบแล้วนะคะรอบที่แล้วก็โดนแฮ็กก็เลยต้องต้องอายัดบัตรทำใหม่นะคะรอบที่แล้วเงินหายประมาณสามร้อย กว่ายูโรนะคะแล้วก็ Facebook นะคะก็โดนแฮ็กที่เราใช้ Facebook ใหม่ตอนนี้ก็คือ เราสมัครใหม่นะคะอันเก่านะคะก็คือหายหมดเกลี้ยงเลยนะคะ เงินก็ออกจากบัญชีด้วยนะคะตอนนี้ก็เลย ยังไม่รู้ยังหาไม่เจอ <laughs> ว่าบัตรอยู่ที่ไหนนะคะต้องต้องทำใหม่นะคะตอนนี้นะคะพวกเรานะคะก็ถึงร้านไทยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเราชอบมาตรงอาเซียนิกตรงนี้นะคะเพราะว่ามันมีที่จอดรถด้านหน้านะคะไม่ต้องเดินไกลเนาะ วันนี้ของลงเยอะมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้นะคะพวก ทุเรียนพวก เงาะพวกมะม่วงแล้วก็จะมีน้อยหนานะคะเยอะมากเลยนะคะโซนนี้ก็จะเป็นโซนพวก อ่านี่เลยนะคะพวกเครื่องปรุงทำของหวานนะคะนี่อันนี้เราก็จะเอาไปด้วยนะคะเป็นไข่มุกนะคะที่เราชอบกินนะคะ <laughs> ก็จะเอาไปด้วยนะคะราคาอยู่ที่ประมาณกี่ยูโรไม่แน่ใจสองยูโรกว่าสามยูโรกว่านะคะก็ ไม่แพงมากนะคะ เอาไปด้วยเนาะ มีของหลากหลายขายเยอะนะคะร้านไทยนะคะ ก็มีของทุกอย่างเลยนะคะขอแค่มีเงินซื้อนะคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นปลากระป๋อง เราซื้อไปด้วย ปลากระป๋องสองยูโรกว่านี้หนึ่งยูโรห้าสิบนะคะเราเอาอันนี้อีกอันนึงเหมือนมันจะมีพริกเราไม่ชอบเราชอบแบบธรรมดานะคะที่เป็นซอสมะเขือเทศเนาะเราก็เลยเอาอันนี้ไปนะคะ มีของขายเยอะมากๆเลยนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกน้ำปลาร้านี่เลยของไม้ของนางฟ้าต่างๆนานานะคะราคาก็สี่ยูโรกว่าห้ายูโรกว่านะคะราคาก็ไม่แพงมาก ฝั่งนี้ก็จะเป็นซอสเครื่องปรุงต่างๆนานาน้ำจิ้มไก่พวกน้ำน้ำจิ้มลูกชิ้นพวกอ่า น้ำพริกกะปิอะไรเงี้ยนะคะก็มีหมดเลยนะคะสะดวกสบายอันนี้ก็จะเป็นทิพรสขวดใหญ่นะคะสมัยแต่ก่อนบ้านเรา หมิวชอบใช้แบบนี้นะคะของแม่อันนี้ก็จะเป็นพวกซอสปรุงอ่าเครื่องปรุงของกะเพรานะคะสำเร็จรูปนะคะ สะดวกสบายนะคะสมัยนี้เนาะอยู่เมืองนอกนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นพวกมามงมาม่าต่างๆนานานะคะไวๆ ต้มยำอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลากหลาย มาม่าเกาหลีลดราคาเยอะมากเลยวันนี้ นี่นะคะ มิกะหามาม่าที่เขาชอบกินนะคะ ไม่มีก็เลยต้องหารสชาติใหม่นะคะ เอาไปลองเนาะ อันสีแดงอันแบบที่ไม่ค่อยเผ็ดมากนะคะ ไม่มีนะคะ มาดูหลายรอบแล้วไม่มีเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเตานะคะ เตาที่เอาไว้ทำกับข้าว จุดไฟเนาะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่ายูโรนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นข้าวเหนียวถุงเล็กนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สองยูโรแปดสิบ เดี๋ยวจะขึ้นเงินไทยไว้ให้นะคะ ข้าวมี อันนี้จะเป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมเจียวเนาะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะ ก็จะเป็นพวกปลาต่างๆนานานะคะ คือของขายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ฝ-ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่า บะหมี่สดนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สองยูโรกว่าเนาะ ส่วนด้านในนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกผักต่างๆนานานะคะ พวก อ่า ผักชีต้นหอม พวกของไทยอะไรเงี้ยนะคะ มาจากไทย มีถั่วงงถั่วงอกอะไรเงี้ย หมดเลยนะคะ วันนี้ของลงเยอะนะคะ ก็เลยผักสด เยอะเลยทีเดียวนะคะ จะมีมะเขือ คือมีของทุกอย่างเลยนะคะ ขอ ขอแค่มีตังค์ซื้อแค่นั้นเองนะคะ นี่ราคาก็เขาก็จะติดป้ายไว้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้มาจากบ้านเรานะคะ ทุเรียนนะคะ นี่มิวก็เอาไปกล่องนึงนะคะ ก็จะมีหลากหลายราคานะ แต่ละกล่องนะ แล้วแต่น้ำหนักของกล่องนั้นๆนะคะ เห็นไหม ราคาจะแตกต่าง ยี่สิบเจ็ด ยูโร ยี่สิบแปด ยูโร ยี่สิบสาม ยูโร อันนี้ก็จะเป็นแบบลูกเลยนะคะ หมิวตอนแรกหมิวว่าจะเอาลูกนี้นะคะ ไปมิกะหุ้ยยากเธอ ไม่รู้จะแกก็จะให้แฟน อ่า ผ่าให้ก็ยังไงก็ไม่รู้นะคะ แก มันงะมันยากก็เลยเอาแบบกล่องดีกว่า อันนี้จะเป็น กระเพรานะคะ เอาไปด้วยจะเอาไปทำกะเพราไก่ให้มิกะกินนะคะ สามีชอบกินไก่มากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นมะละกอ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกผักต่างๆนานาเนาะ เยอะแยะมากมายนะคะ นี่ อันนี้ต้นหอมนะคะ ลดราคาเหลือหนึ่งยูโรจ้า ตอนนี้นะคะ เราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เราก็กำลังจะไปร้าน อ่า ลิตลีต่อนะคะ ไปซื้อของพวกขนมปัง พวกนมต่างๆนานาเนาะ เมื่อกี้เข้าร้านไทยนะ หมด หกสิบ ยูโรนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเงินไทยไปให้นะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะมิกะรีบวิ่งไปเปิดทีวีเลยนะ เพราะว่าวันนี้มีแข่งไอซ์ฮอกกี้นะคะ ฟินแลนด์กับอเมริกาเนาะ ตอนนี้เท่ากันแล้ว หนึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ก็ไปร้านไทยหมดไปประมาณ หกสิบ ยูโร แล้วก็ลิตลีนะคะ ก็ประมาณรวมกันทั้งหมดเลยนะคะ หนึ่งร้อยสิบ ยูโรเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นเงินไทยไว้ให้นะคะ ก็ไปได้ทุเรียนมานะคะ หิวตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นี่ ห้าร้อยยี่สิบ กรัมก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยูโร เก้าสิบสอง คือแต่ละแต่ละกล่องอ่ะ มันจะไม่เหมือนกันราคาไม่เหมือนกันเนาะ หมิวจะกินคนเดียวนะคะ มิกะไม่กิน แล้วก็ไปได้ผงซอสบาร์บีคิวมา แล้วก็มาม่า ปลากระป๋องนะคะ นี่ แล้วก็ ชานมไข่มุก เอกชาไข่มุกนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ คือเราชอบกินไง แล้วก็ได้กะเพรามานะคะ เป็นกะเพรา สีแบบนี้นะคะ สีม่วงเนาะ คล้ายๆสีม่วงออกม่วงๆหน่อยนะคะ จะมาทำกะเพราไก่ แล้วก็ ต้นหอมนะคะ หนึ่งยูโรลดราคานะคะ ยังมีเหลือเยอะเลย แล้วก็จะได้ปลา ปลาช่อนมานะคะ ประมาณแปดยูโรมั้ง หนึ่งกิโลเนาะ แล้วก็ได้อันนี้มานะคะ ถั่วงอก ถั่วงอกประมาณสี่ยูโรสามสิบนะคะเพื่อนๆ เอามากินกับก๋วยเตี๋ยว แล้วก็กุ้งฝอย เราจะทำทอดมันกุ้งนะคะ ไปกินที่ทำงานนะคะ แล้วก็ได้ขนมจีน ขนมจีนมาด้วย แล้วก็เงาะ เงาะนะคะ โลนึงสิบสามยูโร แต่เราเอามาแค่นี้ เพราะว่ากินคนเดียวเนาะ นี่ แล้วก็จะมี อ่า ไปที่ลิดลีนะ ก็จะได้พวก ทิชชู่ พวกอะไรเงี้ยนะมา แล้วก็พวกนม พวกต่างๆเนาะ พวกไก่ พวกอะไรนะคะ แล้วก็พวก อ่า ขนมปังเนาะของสามีนะคะ หมดรวมกันนะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบยูโรนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว เดี๋ยวมิวจะมาชิม ทุเรียน ไปได้พิซซ่ามาด้วย มิกะจะกินเลย พิซซ่า ทุเรียนอะ ตอนแรกว่าจะเอามาสองกล่อง มิกะว่าเธอเอาไปแค่เดียวพอ อุ๊ยหอมมากเลยอะ หอมหอม อยู่ไทยก็กินมานี่ก็กินนะคะ มาแกะกัน ทุเรียน กระโอบเหรอ มิกาบอกว่าฉันไม่กินหรอกแพง <laughs> ไม่ว่าแล้วแต่ อาจ้าโมเดลโมเดลมาหก ทุเรียน นี่ ทุเรียนค่ะ กินเถอะ ทำงานเหนื่อยก็กินนะคะ หอมมากเลย
ไปฟังมาจากไหนว่าเหนื่อยแล้วต้องพักอะ เหนื่อยแล้วมากอดเรานี่
หัวใจของผมละลายละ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 ลาย
ไปฟังมาจากไหนว่าเหนื่อยแล้วต้องพักอะ เหนื่อยแล้วมากอดเรานี่
หัวใจของผมละลายละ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 ลาย
อยากจะชวนน้องไปดูเป็ดแล้วน้องจะบอกว่าเป็ดพี่แม่งเด็ดปิดไฟใส่ก่อนสวดมนต์ก่อนนอนก็ทั้งชีวิตพี่ไม่ได้มีแต่ฮิตบองอยากจะชวนน้องไปดูเป็ดหลังจากดูเป็ดเสร็จเดี๋ยวพี่พาไปเสม็ดปิดไฟก่อนนอนเล้าลมหนึ่งก่อนก็ทั้งชีวิตพี่ไม่ได้มีแต่ฮิตบอง อยากจะชวนน้องสาวน้องสาวไปดูเป็ดเป็ดที่มันตัวไม่ขาวแต่ว่ามัน ดูเด็ดลำตัวอ่อนข้างยาวความยาวค่อนข้างเด็ดรวมทั้งใหญ่ทั้งยาวเขาก็ต้องคอนเซ็ปต์อยากจะชวนน้องสาวแต่น้องสว่างหรือเปล่าก็เห็นเขาบอกว่าน้องสนใจนะพี่ได้กาได้ข่าวแต่เห็นอะไรก็อย่าตกใจนะน้องได้พลาดได้เปล่าแต่มีสิ่งหนึ่งพี่ต้อง